สวัสดีครับทุกคนพบกับผมKENGVERนะครับ ใครที่เคยดูคลิปของผมเนี่ยน่าจะทราบกันดีนะครับว่าผมเนี่ยทำชั่วกับการดักยิงคนมาหลายคลิปแล้วครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำความดีบ้างครับ
Yeah.
ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาดักแจกของครับทุกคน โดยผมเนี่ยจะวางของไว้ที่หน้าจุดถอนกำลังครับ ถ้าใครที่มาเจอเนี่ยก็สามารถเก็บของและถอนกำลังได้เลยครับ แต่การแจกของของผมเนี่ยมันมีกติกาง่ายๆอยู่หนึ่งข้อครับทุกคน
Okay.
คือผมเนี่ยจะแจกของให้กับคนที่ไม่โลภมากเท่านั้นครับ ผมจะวางของไว้ทั้งหมด 3 ชิ้น ถ้าใครที่เลือกหยิบเพียงชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ผมก็จะให้ของชิ้นนั้นเขาไปเลยครับ แต่ถ้าใครที่โลภมากหยิบเกินกว่า 1 ชิ้น ผมจะยิงเขาทันทีครับ บอกได้เลยครับทุกคนว่าใครที่โลภมากเนี่ยลาบหมู ลาบหาย ถูกแล้วครับทุกคน ใครที่โลภมากเนี่ยลาบหายแน่นอนครับ แล้วการดักแจกของของผมในคลิปนี้จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arenabreakout ผมขอแนะนำ applemint รับเติมเกม เติมถูกเติมไว ใช้เพียงแค่ UID แถมทางร้านเนี่ยยังลดสูงสุดถึง 30% นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย หากใครที่สนใจสามารถทักไปที่เพจ applemint รับเติมเกม Line @applemint หรือสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับชำระง่ายได้หลายช่องทางทุกธนาคาร รวมไปถึง TrueMoney อีกด้วย แถมทางร้านยังเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน แล้วอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับกับร้าน applemint ในรอบแรกนี้เนี่ยผมเตรียมของมาแจกในแมปพื้นที่ไร่ครับ จุดถอนกำลังเนี่ยอยู่หน้าผมเลยครับทุกคน แล้วผมเนี่ยจะวางของไว้ตรงนี้ทั้งหมด 3 ชิ้นครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นหมวกเลเวล 4 1 ใบครับ ส่วนชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นเป้ตั้งแคมป์สนามครับ แล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นชุดผ่าตัด STO ครับทุกคน ผมจะวางของไว้แบบนี้เลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้โชคดีในรอบนี้ ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลา 10 นาที มีคนมาแล้วครับ
<laughs> Yeah, boy.
เขาเลือกที่จะหยิบเป้ตั้งแคมป์เป็นชิ้นแรกครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจัดของในกระเป๋าอยู่ครับ ถ้าเขาจัดของในกระเป๋าเสร็จแล้วไปถอนกำลังเนี่ย เขาจะได้เป้ตั้งแคมป์ไปเลยครับทุกคน
Huh?
นั่นแหละครับทุกคนผมบอกแล้วครับว่าใครที่โลภมากเนี่ยลาบหมู เดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่าครับทุกคน เกาะ5หมวก4กับ AK 102ครับทุกคน
Wow.
ของในกระเป๋าเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน เคลียร์ของเสร็จแล้วเนี่ยไปถอนกำลังกันดีกว่าครับทุกคน ในรอบนี้เนี่ยผมได้มา 280,000 มาดูรอบนี้กันบ้างครับทุกคนในรอบนี้เนี่ยผมย้ายมานอตลิดครับ
Okay.
ส่วนของที่ผมเตรียมมาแจกเนี่ยก็จะมีหมวกเฮลิคอปเตอร์1ใบแม็ก95 RPK 1 แม็ก ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกระเป๋า XA4 ครับทุกคน ผมจะวางของไว้แบบนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปรอผู้โชคดีกันดีกว่าครับ ตอนนี้เนี่ยมีคนมาแล้วครับทุกคนแต่เขาเนี่ยไม่ได้สนใจของที่ผมวางไว้เลยครับ เขามุ่งหน้าไปที่จุดถอนกำลังแล้วในขณะที่เขากำลังถอนกำลังเนี่ยเขาดันเห็นผมครับ ดูสิครับทุกคนผมตั้งใจจะเป็นคนดีแต่อยู่ดีๆเนี่ยผมกลายเป็นคนชั่วซะงั้นครับ ถ้าจังหวะเมื่อกี้ผมไม่ยิงเขาเนี่ยเขายิงผมร่วงแน่ๆตอนนี้เนี่ยผมเก็บไปแล้ว2คนแต่เหตุการณ์เนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะในตี้เขาเนี่ยยังเหลืออีก1คน
Nope.
เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่าครับ ของคนนี้เนี่ยประมาณนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูคนนี้กันบ้างดีกว่าครับ คนนี้เนี่ยมือสไนครับทุกคน มีของทองด้วยครับทุกคนลำบากผมต้องเก็บเข้าเซฟอีก ส่วนอีกคนเนี่ยเขาตายอยู่ในจุดถอนกำลังครับทุกคน เห็นทีเนี่ยผมต้องใช้วิชานินจาซะแล้วครับ แป๊บหนึ่งครับทุกคน ผมขอทำใจก่อน เกือบไปแล้วครับทุกคน ถ้าผมช้ากว่านี้ประมาณ1วินิดๆเนี่ยได้ออกไปอยู่หน้าล็อบบี้แน่ๆครับ ของในสายโยงบ่าเนี่ยประมาณนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอากระเป๋าอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากเคลียร์ของเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ถอนกำลังตามปกติเลยครับทุกคน
Okay.
ในรอบนี้เนี่ยผมได้มา 300,000 มาต่อกันที่รอบนี้เลยครับทุกคน ในรอบนี้เนี่ยผมมาดักที่จุดเดิมเลยครับ ส่วนของที่ผมเตรียมมาแจกเนี่ยก็จะมีก๊อก 18 พร้อมแมกกาซีนกับกระสุนครับ ส่วนชิ้นที่2เนี่ยเป็นหมวกเฮลิคอปเตอร์จากรอบที่แล้วเลยครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นชุดปฐมพยาบาล STO ครับทุกคน ผมจะวางไว้แบบนี้แล้วขึ้นไปรอที่จุดเดิมเลยครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยมีคนมาแล้วครับทุกคน เขาวิ่งผ่านของที่ผมวางไว้ไปเฉยเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาอิ่มหรือมองไม่เห็นกันแน่ ด้านหน้าเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นครับ อีกไม่นานเนี่ยต้องมีคนมาแน่ๆ ผ่านมา3 นาทีมีคนมาจริงๆครับทุกคน วิ่งมาโน่นแล้วครับ
<laughs> Yeah, boy.
แต่ในจังหวะที่เขากำลังวิ่งมาเนี่ยเขาดันยกปืนแล้วหันมาทางผมครับ นั่นแหละครับทุกคนผมตกใจครับเลยตัดสินใจป้องกันตัวไว้ก่อนถ้าผมตัดสินใจช้ากว่านี้เนี่ยอาจจะโดนสอยร่วงได้ครับ แล้วผมก็ได้มารู้ที่หลังครับทุกคนว่าไอ้ปืนที่เขาถือเนี่ยมันเป็นปืนลูกซองครับ ถ้าผมรู้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยผมจะไม่ยิงเขาแน่นอนครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ทันแล้วครับทุกคนลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยแล้ว กะจะเป็นคนดีผมกลายเป็นคนชั่วอีกแล้วครับ มีของทองด้วยครับทุกคนลำบากผมต้องเก็บเข้าเซฟอีกแล้วครับ แล้วหลังจากเคลียร์ของเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ตัดสินใจนำกระเป๋าของเขาเนี่ยมาวางรวมไว้กับของที่ผมวางไว้ตอนแรกครับดูสิกระเป๋าใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะมีใครวิ่งผ่านอีกไหม และผมก็ได้รอจนเหลือ6นาทีสุดท้ายครับทุกคนไม่มีใครมาเลยครับ ลำบากผมต้องแบกของกลับคลังอีกแล้ว ในรอบนี้เนี่ยผมได้มา 140,000 ครับทุกคน มาต่อกันที่รอบนี้เลยครับทุกคนในรอบนี้เนี่ยผมเตรียม AR30 มาแจกด้วยครับ ผมเนี่ยพยายามจะเป็นคนดีมาหลายรอบแล้วครับทุกคนแต่กลายเป็นคนชั่วทุกรอบเลย แล้วเหมือนฟ้าเนี่ยจะมองเห็นความดีที่ผมตั้งใจทำเลยประทานสิ่งนี้มาให้ครับ ดูสิครับทุกคนกำลังจะวิ่งไปจุดถอนกำลังดันวิ่งมาเจอคนใส่ thermal เฉยเลยแบบนี้เนี่ยหวานเจี๊ยบเลยครับทุกคน
โหเธอ หวานเจี๊ยบ
แล้วหลังจากเคลียร์ของเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มุ่งหน้าต่อไปที่จุดถอนกำลังเลยครับทุกคน
Okay.
ตอนนี้เนี่ยผมมาถึงจุดถอนกำลังเรียบร้อยแล้วครับถ้าเป็นทุกคนเนี่ยทุกคนจะอยู่รอดักไหมครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเลยครับแต่ผมไปแล้ว นั่นแหละครับทุกคน7นาทีได้มา600,000ผมเนี่ยตั้งใจจะเป็นคนดีมาหลายรอบแล้วครับทุกคนแต่ก็ตกเป็นคนชั่วทุกรอบเลยในรอบนี้เนี่ยผมตั้งใจจะเป็นคนดีจริงๆแล้วครับในรอบนี้เนี่ยจุดถอนกำลังดันมาอยู่ที่จุดนี้ครับทุกคนซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมเคยทำคลิปดักไปแล้วครับซึ่งจุดดักเนี่ยก็คือท้ายรถบรรทุกนั่นเองครับทุกคน แต่ผมเนี่ยไม่กล้าไปนอนท้ายรถบรรทุกแล้วครับทุกคนกลัวโดนระเบิดครับ และอย่างที่บอกไปเลยครับทุกคนว่ารอบนี้เนี่ยผมตั้งใจจะเป็นคนดีจริงๆครับโดยผมเนี่ยจะวางของทั้งหมดที่ผมเตรียมมาไว้ที่หน้าจุดถอนกำลังครับชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นหมวกเลเวล4ตามด้วยเกราะเลเวล4หูฟังครับทุกคน AR30 แต่งเต็ม1กระบอก AK74 แต่งเต็ม1กระบอก หมวกเลเวล6ที่ผมเตรียมมาแจก แล้วก็เป้สนาม926 รวมถึงของในสายโยงบ่าด้วยครับทุกคน ผมจะเก็บติดตัวไว้แค่อาหารแล้วก็ยาแก้ปวดครับ
Okay.
ผมจะวางของทั้งหมดไว้แบบนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ ว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้โชคดี
A few moments later.
ตอนนี้ผ่านมา 9 นาที ยังไม่มีใครมาเลยครับทุกคน
3 days later.
แล้วตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ 10 นาที ก็ยังไม่มีใครมาครับทุกคน
2,000 years later.
จนตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ 4 นาที ไม่มีใครมาเลยครับทุกคน ดูสิครับทุกคน ขนาดผมตั้งใจจะเป็นคนดีจริงๆเนี่ยยังไม่สำเร็จเลยครับ การจะเป็นคนดีในเกมนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากซะเหลือเกินครับ และตอนนี้เนี่ยผมต้องมานั่งเก็บของทั้งหมดที่ผมวางไว้ แล้วแบกกลับคลังอีกครับทุกคน เฮ้อชีวิต เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการดักแจกของของผมในคลิปนี้ รู้สึกว่าผมกับความดีเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เข้ากันไม่ได้ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ